สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาบอกกล่าวพี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านครับว่า ผมจะกลับมารับซื้อเหรียญอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆท่านขอติดตามไปนะครับท่านว่าวันไหน ผมจะประกาศรับซื้อจริงๆและอีกอย่าง เพราะว่าอาจารย์ของผมอนุมัติ มาเรียบร้อยแล้วครับท่านให้รับซื้อให้หน่อยครับเขาบอกว่างี้ครับแต่สำหรับผมแล้วไม่มีเงินหรอกครับถ้าไม่รอ ให้เขา อนุมัติเงินมาให้นะครับท่าน เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพศอะไรครับท่านนี่ครับเหรียญนี้ครับ ยังไม่ทำการล้างนะครับเนี่ยแบบนี้ครับดำปีอยู่นะครับท่านเรามาดูครับว่าจะเป็นปีพศอะไรนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับท่านถ้าใครมีอยู่ก็เก็บไว้ ตอนนี้นะครับ แล้วผมประกาศรับซื้อค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าจะเอาแบบไหนนะครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับ นี่ครับประเทศไทยอักษรบิวพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดครับท่านสองห้าสี่แปดนะครับเนี่ย ดูให้ชัดเจนเลยนะครับสองห้าสี่แปดนะครับ เรามาดูครับว่าปีสองห้าสี่แปดนี้จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับปีสองห้าสี่แปดเนี่ยจำนวนการผลิตอยู่ที่โอ้โหเยอะครับ เยอะมากเลยร้อยสิบเอ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเหรียญนะครับท่าน หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเหรียญนะครับท่าน ในระดับ ยู ซี นั้นขอให้อยู่ที่เหรียญละหกสิบบาทครับท่านอือหือครับ ผลิตเยอะขนาดนี้ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้เลยครับไม่เท่าไหร่ครับจิ๊บจิ๊บครับ สิบห้าบาทถึงยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ